พระโอวาทพระบรรพจารย์เทียนหยานกู่ฝอเมตตา อะไรคือจุดประสงค์การแพร่ธรรม จุดประสงค์ไม่ได้อยู่บนกระดาษ แต่อยู่ที่ใจแห่งเมตตาและมโนธรรม คัมภีร์แท้ไม่ได้แสวงหาในกระดาษ จุดประสงค์การแพร่ธรรมเพื่อช่วยคนช่วยโลก ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมอันดีงาม ให้เคราะห์ภัยลดน้อย นำพาจิตใจผู้คนสู่ความดีงาม ให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง ประกาศคำสอนแห่งปราชญ์ ถ่ายทอดธรรมฉุดช่วยคน คือการสืบทอดเจตนาแห่งฟ้า ฟ้าและมนุษย์ ร่วมงานใหญ่ทั้งสามภพ ฟ้าดินไม่อาจพูด ต้องอาศัยมนุษย์ ฟ้ามอบภาระและตำแหน่งอันศักดิ์สิทธิ์ให้ เธอต้องไปปฏิบัติจริง เป็นพุทธบริกร ไม่มีตำแหน่งแต่หากสามารถปฏิบัติจริงจัง ก็ย่อมสำเร็จได้ ผู้มีความรู้ มีตำแหน่งก็ไม่แน่จะสำเร็จธรรม หุงข้าวทำอาหารล้วนเป็นพุทธะ ในยุคขาวได้รับวิถีธรรม ทำงานแทนฟ้าเป็นสิ่งสูงส่ง ต้องรักษาทุกโอกาสอย่าได้ลังเล ต้องเข้าศึกษาปูพื้นฐานให้ดี จึงจะก้าวขึ้นบันไดสวรรค์ได้อย่างสง่าผ่าเผย เจียงเหวียนต้องน้อมรับทุกเหตุปัจจัย เป็นว่าที่ผู้บรรยาย ต้องเก็บงานของเวไนย เพิ่มเติมในสิ่งที่เวไนยขาด จึงต้องขยันหมั่นเพียร ฝึกพูดธรรมะเจียงเหวียนคือผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่เบื้องหลังเจียงซือ ต้องเพิ่มพูนตัวเอง ประกาศธรรมแทนฟ้า ทำโดยไม่บ่น เป็นถันจู เธอจะโดดเด่น สามพันหกร้อย อริยะ สี่หมื่นแปดพัน เมธี เธอก็มีโอกาส ได้ต้อนรับพระพุทธในอนาคต ต้องนำพาผู้คน เมื่อเวไนยไม่เข้าใจสัจธรรม ก็พูดธรรมะให้เขาฟัง เป็นถันจู่ พุทธระเบียบสิบห้าข้อ เข้าใจหรือยัง ไม่เข้าใจในสิบห้าข้อ ก็จะไม่ซึมซาบสู่ใจ และไม่นำไปสู่การปฏิบัติ เจียงซือต้องประกาศธรรมแทนฟ้า ได้ประกาศคุณธรรม มโนธรรมหรือยัง ขจัดอนุสัยตนหรือยัง กล่อมเกลาเวไนยหรือยัง เป็นเจียงซือต้องช่วยบรรยายธรรม ช่วยเหลือเตี่ยนฉวนซือ ถันจู่ อธิบายหลักธรรมให้เวไนยได้เข้าใจ หลักการปกครองสาม คุณธรรมสามัญห้า คุณสัมพันธ์ห้า คุณธรรมแปด ล้วนเป็นรากฐานของการบำเพ็ญ ทำสิ่งใดผิดต่อหลักธรรมเหล่านี้ ก็เท่ากับผิดจากรากฐานเดิม สิ่งที่ให้ร้ายผู้อื่น เพื่อประโยชน์ส่วนตนอย่าได้กระทำ ไปฉุดดึงอนุชนของผู้อื่น กลัวว่าตัวเองจะไม่มีอนุชน เช่นนี้มีธรรมะไหม ต้องสำรวจตรวจสอบ ยิ่งราบรื่นยิ่งอันตราย บำเพ็ญไม่รอบคอบระวังจะได้หรือ ไม่ว่าอาณาจักรธรรมเล็กหรือใหญ่ ต้องมีการทดสอบ จึงชำระหนี้กรรม บำเพ็ญจริงตามสัจธรรมต้องสำรวจตน สิ่งที่เธอทำสอดคล้องหลักธรรมหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง บำเพ็ญธรรมอยู่ที่จิตญาณตน ถามตัวเองดู บำเพ็ญทุกวัน มีอะไรเพิ่มพูนขึ้นบ้าง ความสมบูรณ์ของจิตญาณหรือสมบัติภายนอก หากเพิ่มพูนเพียงวัตถุภายนอก ต่อไปก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิด ฟ้าให้ที่ดินเธอเท่าไหร่ ก็ตั้งใจเพาะปลูกให้เมล็ดพันธุ์งอกเงย ทั้งๆที่รู้ว่ามีวาสนาเพียงที่ดินสองส่วน ยังอยากจะได้หกส่วน จึงวิ่งวุ่นไขว่คว้า สุดท้ายคว้าน้ำเหลว คนอื่นชวนคนหนึ่งคน เขาปฏิบัติจริง สำเร็จจริงแค่นี้ก็เพียงพอ เธอชวนหมื่นคนไม่เห็นแม้แต่เงา ลุยไปข้างหน้าก็ไม่ผิด แต่ต้องอยู่บนความเป็นจริง